เพิ่มจำนวนอุ้ยอุ้ย อยู่ๆก็หลัก เดี๋ยวฟาร์มอันนี้เสร็จจะเปลี่ยนก่อน เราจะจัดของ
ทำไมมันมีเสียงดัง
ไม่รู้เหมือนกัน
ตัวมันใช้อะไร
ใช้ผลพิษ ตัวละครนี้ยังไม่มีฮาคิเลยว่ะ
อ๋อ
ไปดีฟ่า เดี๋ยวจะเปลี่ยนผลละ ถ้าฟาร์มครบแล้ว เดี๋ยวตายแล้วเพื่อน อืม อืมนี่อ่ะเกิดอะไรวะนี่อ่ะ แล้วเซิร์ฟนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้เล่นนานนะ ไม่มีฟ้าผ่าไปเดี๋ยว
นี่มันที่หลังไหน
อือหือ มาเดี๋ยวกินผลใหม่เลย อืม มาดูกัน ผลใหม่คืออะไร อุ้ยอุ้ยอุ้ยอ๋ออ๋ออ๋อลืมไปลืมไป เออเดี๋ยว กูกินผลใหม่แม่งแล้วกูก็โดนพิษตัวเอง อุ้ย ฮ่าฮ่า
มีหมดแหละ
ผลโดฟามิงโก้ไปไหม โดฟามิงโก้นี่มันมีกี่ผลนะไม่มีกี่ความสามารถ
เยอะ
กินได้ไหม
บินได้ถ้ามึงบิน แต่บินยากนิดหน่อย
โอ้ โหกรงนกนี่ความสามารถสุดท้ายแล้วใช่ไหม
น่าจะใช่นะถ้าจำไม่ผิด
คือยังไงคือมันเกี่ยวเหรอ ใช่ไหมมันมันใช้เส้นด้ายเกี่ยวเพื่อดึงไปใช่ไหม
เป็นประดับ
เดี๋ยวตอนนี้ตอนนี้คิดว่าเราสองคนสู้บิ๊กมัมได้ไหม
พูดได้
จัดไปเพื่อน เฮ้ย โดฟลามิงโก้ตัวปลอมกับตัวจริงสู้กันวะ มันใช้กระสุนได้ไม่ได้ กระสุนได้ แตกจัดเลยต้องออกจากที่นี่ด่วน ลอยฮาซี แหลกว่าต้องออกจากตรงนี้ด่วนๆเลย เดี๋ยวไปที่อื่นนะตรงนี้อยู่ไม่ได้ละ เราใช้ร่างร่างได้นี่ได้เป็นยังไงวะเดี๋ยว
ก็เตะมา โอ้โหใจสั่นเลย
ถึงแล้ว ลองดูสิ โอ้สันทราย ผลสีขาวนี่ยังไม่เคยใช้ อืม สวยแล้วสวยแล้ว อืมใช้ไม่ได้เลยสักอัน เออยังไม่เคยใช้ skill นี้เลยนะวะ เฮ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยจะโดนลากแย่งตัวเองเข้า
ตัวเดียว
มันจะช่วยเราเลยใช่ไหมพอเราเราโดนทำร้ายนะ
ใช่
เบนมันจะช่วยเลย อ่ะ อืมดีมากเจ้าร่างแยก คุณมันคาร่างแยกก็ เฮ้ยเราใช้ ใช้ใหญ่ สกิลคาปิซ่า อุ้ยอุ้ยตัวอะไรมาวะ อืมอาโอคีอาคาอิโนะ ไปจัดการอาคาอิโนะซะ บอยไปจัดการอาคาอิโนะ ยิงใส่มัน เราใช้กรงนกยังไงวะเพื่อน เดี๋ยวเพื่อน
เนี่ย
เราใช้กรงนกยังไงอ่ะอ๋อใช้ละ อ๋อแล้วกรงนกมันจะบีบมาเรื่อยๆอ้าว มันผ่านตัวอาคาอินุเฉยเลยเพื่อน มันจะได้ผลกับพวกกีกี้สินะ โอ้โห ได้ผลปีศาจทรายมา นี่ไง ชัดเจน ทำไมผลทรายมันยังไม่เด้งเข้าตัววะ เอออยู่แค่ตรงเนี้ย ได้เวลา เฉิดฉายแล้ว ลูฟี่หมวกฟาง เฮ้ย ของนก ต้องสร้างเตียงวะ ใช้ผลโดฟามิงโก้นี่มันดีอย่างนี้นี่เอง ถ้าจะ โอ้ย เดี๋ยวลูฟี่โดนผลของนกกูตายเลยเพื่อน ได้ผลไหม ไม่ได้ว่ะ เดี๋ยวลองสู้กับเอสดูดิ เอสมาเลยขี้ เอาไปกิน ยังตีเอ็ดไม่เข้าต้องต้องไปเทิร์นหาจี เมื่อกี้ฆ่าลูฟี่ตายได้เข้าหัววะ เจอที่ฆ่า
เออเนี่ย
นึกว่าหายไปแล้ว
กูได้ผลหนวดดำแบบเหลืองแสบว่ะ
มันคือยังไงอะ มันมันพิเศษไปยังไง
คือผลหนวดดำที่มัน ที่มันเป็น ไอ้นี่ไง คือผลหนวดดำที่มีผลของ
หนวดขาว
ไอ้นี่
ช่างน่า เหลือเชื่อ ช่างน่าเหลือเชื่อว่า โอโซ อ๋อโซ เอาของนกไปกิน <laughs> ซบ ลาก่อน อ้าว เดี๋ยวไอ้ชัปเปอร์เอ้า มันกงนกกลัวป่ะ
แค่นั้นแหละ
แล้วก่อนอุซปคง ไปยืนดูอุซปตายกัน
จะไปแล้วเหรอ แต่
มีตัวอะไรเกิดกันไหมล่ะ อ่าลูกน้องผมมาช่วยแล้ว ฮ่าอุซป รับรองวันตายได้เลย อ้าว อุซปรอดจากกรงนก ใช่ เดี๋ยว แข็งเกิด โคตรแหลกเลย
ฉันเกิดแล้วไง
โคตรแหลกมากเลยเพื่อน อันนี้มันง่วงผมก็เลยไม่อยากอัดแต่ว่า วันที่ผมไปจีมาก็เลยคิดว่า อยากอัดให้ทุกคนดูหน่อย ว่าผลนี้มัน เล่นวันนี้หรือไม่ เดี๋ยว อันนี้นี่มันอยู่ในเขตโมจิโว้ย อุ้ยมันใช้ผลมจิ บัง อุ้ยแตก โดนทหารเรือโจมตีข้างหลัง มาดิเดี๋ยวมาเป็นกล้อง มาดิ